สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดหนาวน้ำค้าง อาจารย์ให้ข้อมูลด้านล่างมาชุดเดียวทุกท่าน ก็คือ 21 นะครับ 21 ชุดเดียว วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใบนี้ 16 เดือน 7 ปี 2568 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดตุทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางชุด 2 ตัวมาได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ทำได้ 9 ชุดด้วยกันนะครับ มี 40 37 79 95 87 92 07 52 แล้วก็ 98 ทุกท่าน ใบนี้วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16 เดือน 7 มาต่อกันที่จับคู่ 2 ตัวด้านบนนะครับ ของแอดนางพารวย ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับ ก็อยู่ในส่วนด้านบน จะเห็นว่ามัดแล้วได้ 46 ตรงๆ ทุกท่าน หวยออก 246 นะครับ หลัก 10 มี 4 นะครับ แล้วก็หลักหน่วยมี 6 สำหรับงวดใหม่ของแอดนางก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 16 เดือน 7 หลัก 10 คำนวณได้ 89012 หลักหน่วยได้ 2345 มัดได้ตามนี้นะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดเน้นของแอดเอื้อยลานะครับ ข้อมูลด้านบนของแอดเอื้อย ใบนี้ได้ 408 กับ 08 ทุกท่าน 408 กับ 08 ส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ได้ 41 ชุดเดียวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชาตินะครับ ผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลขนมไทยของอาจารย์ 2 ตัวนี่มี 64 นะครับ 64 ก็มาตัวกลับทุกท่าน หวยออก 246 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 เดือน 7 3 ตัวคำนวณได้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ได้ 376 974 แล้วก็ 769 2 ตัวก็จะมี 76 74 69 79 73 แล้วก็ 49 ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเณรน้อยของแอดบายทิบนพีนะครับ เป็นข้อมูลชุดล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง ผมลงให้ไม่ทันนะครับ แนวทางของอาจารย์มี 19 งวดก่อนหน้านั้นลงให้อยู่นะครับ งวดที่ออก 06 แนวทางของอาจารย์ก็เข้าตรงๆ เลยนะครับ งวดที่ออก 392 06 สองงวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา แนวทางของอาจารย์งวดนี้ทำได้ทั้งหมด 9 ชุดนะครับ มี 21 24 25 29 47 49 57 59 แล้วก็ 79 แนวทางเณรน้อยของแอดบายทิมพีนะครับ ข้อมูลด้านล่างตรงๆ ถ้าชอบก็เก็งได้หมดนะครับ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ เป็นข้อมูลจับไว้ก่อน ให้หาชุด 3 ตัวมาเป็นแนวทางทั้งหมดเลยทุกท่าน 5 ชุดด้วยกันนะครับ มี 973 923 933 943 แล้วก็ 903 ทุกท่าน ชุดจับไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดเอกเมืองย่า วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 7 ปี 68 มาต่อกันที่แนวทางล่างเพียวๆ นะครับ ของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง สองสูตรของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 1 1 ก็เข้าหลักหน่วย ส่วน 2 ตัวของอาจารย์มัดได้ 91 ตรงๆ ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มัดได้ 60 หวยออก 06 สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 2468 กับ 2479 ตัวชนเด่น 2 ตัวก็คือ 2 กับ 4 ชุดที่อาจารย์มัดได้ก็ตามนั้นเลยนะครับ มี 22 24 26 28 42 44 46 48 72 74 76 78 แล้วก็ 92 94 96 แล้วก็ 98 นะครับ แนวทางล่างเพียวๆ ของแอดเณรแก้ว วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 16 กรกฎาคม 68 มาต่อกันที่แนวทางของแอดเศษคมนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลขนมไทยด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางของอาจารย์ก็จะมี 35 กับ 75 นะครับ 2 ชุด 35 กับ 75 ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ ชุดเต็มของแอดยืนบุญเลิศนะครับ หรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มัดได้ 64 นะครับ มาเป็นตัวกลับ หวยออก 246 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 กรกฎาคม 68 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็อย่าลืมติดตั๋วไปกลับด้วยทุกท่านกันพลาด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบน ต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นแล้วครับของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้ชุดเน้นมา 2 ชุด ได้แก่ 59 กับ 06 นะครับ 59 กับ 06 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 8 ชุดนะครับ หลักร้อยที่อาจารย์ใส่เข้าไป ก็จะมี 4 5 7 8 นะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้ 4 5 7 8 ทุกท่าน ก็จับใส่กะชุด 2 ตัวใบเมื่อสักครู่นะครับ ได้ทั้งหมด 8 ชุด แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 มาต่อกันที่แนวทางบัวคำศรี บัวคำศรีงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเข้าอยู่นะครับ ผมก็ลงให้งวดก่อน 2 ตัวของอาจารย์ตัดได้ 19 มาเป็นตัวกลับนะครับ ก็ออก 24691 งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 เดือน 7 3 ตัวคำนวณได้ 073 กับ 712 นะครับ 073 กับ 712 2 ตัวมี 73 12 40 แล้วก็ 97 ครับ แนวทางบัวคำศรี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคมให้ไว้นะครับ ให้ชุด 3 ตัวมาเป็นแนวทาง 2 ชุดทุกท่าน ก็คือ 408 กับ 972 นะครับ 408 กับ 972 มาต่อกันที่ 2 ตัวบนชุดเต็มนะครับ ของแอดมิด อาจารย์ทำได้ก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใช้เป็นแนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำไปใช้ วันที่อาจารย์ใส่เป็นวันที่ 26 นะครับทุกท่าน ใส่เป็นวันผิด ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจตรงกัน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ